ครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าชมมากๆกับร้อยเล่ห์มารยานะคะ เราจะได้รับชมกันในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ นอกจากพระนางนะคะโป๊ปแล้วก็เบลล่าแล้ว ต้องบอกเลยว่ายังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายท่าน รวมถึงหนึ่งในนั้นมิ้นท์นวินดาค่ะ โดยในเรื่องนี้มิ้นท์นะคะรับบทเป็นปานแก้วค่ะนางแบบทันสมัยสุดเปรี้ยวนะคะเป็นคนที่ตะเกียกตะกายทำทุกอย่าง เพื่อจะเป็นที่หนึ่งของวงการค่ะ ใครอยากได้ต้องได้นะคะ โดยเฉพาะแฟนของนางเอก ซึ่งเธอการันตีว่าบทเรื่องนี้เนี่ยแซ่บแน่นอน นอกจากนี้นะคะมิ้นท์ยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะลุยงานละครเต็มที่ค่ะ หลังจากที่เธอเนี่ยนะคะเพิ่งจะเรียนจบปริญญาโทไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาไปฟังเสียงของมิ้นท์กันค่ะ
จบ MBA มานะคะ ด้าน Marketing นะคะ ก็รู้สึกโล่งเลยค่ะ ตอนนี้แบบว่ารับงานได้เต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนจะต้องแบบเรียน 4 วัน
อืม
หรือว่าเรียน 3 วันแล้วก็มาถ่ายใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเต็มที่ขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็รู้สึกโล่งค่ะ แต่ว่าพอเราหยุด journey เราที่นี่นะคะ หยุดที่ปอโทแล้วเราจะไม่ไปไหนต่อแล้ว
อา กำลังจะถามพอดีเลยไม่ไปไหนต่อแล้วพักก่อน
ใช่ใช่ไม่พักก่อนเราจะหยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้น
อา <laughs>
ค่ะเรื่องนี้นะคะร้อยเล่ห์มารยานะคะรับบทเป็นปานแก้วค่ะปานแก้วเนี่ยเป็นดารานะคะเน็ตไอดอลชื่อดังในยุคนี้เลยแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็เป็นดาราแบบทางลัดเนาะก็ไปแบบว่าหว่านเสน่ห์ให้กับสามีคุณเอมนะคะซึ่งคือพี่เบลล่าซึ่งเป็น
อืม อืม อา อืม
organizer จัดงานอีเวนต์ทำให้เราได้งานมานะคะและสุดท้ายเราก็ได้เป็นภรรยาน้อยของพี่หลุย
อา
อยากจะบอกว่าอีกเรื่องเนี่ยที่ถ่ายเนี่ย
อืม
ที่เพิ่งถ่ายจบไปนะคะก็เป็นกึ่งกึ่งเมียน้อยเหมือนกันนะคะ <laughs> คือมันไม่เชิงเมียน้อยนะคะแต่อาจจะเขาเรียกว่างานเอ็น
อืม อางานเอ็น
ค่ะก็เล่นเรื่องสัญญารักสัญญาลวงของพี่คิงอันนั้นก็เป็นเมียน้อยแต่เรื่องนี้มาก่อนไงเพราะเรื่องนี้เราถ่าย2
อืม
ปีได้แล้วอะ
อืม
ใช่ก็ถือว่าเป็นการปูมาเพื่อเป็นเมียน้อยอีกเรื่องด้วย
อืม
<laughs> ก็ฝากละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาด้วยนะคะ 5 ตุลาคมนี้นะคะ ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ 20:20 นะคะ รับรองว่าแซ่บกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะ แซ่บกว่านี้ก็นรกละ
อืม